ครับผมเนาะพี่น้องครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับเนี่ย ขาวๆอยู่หันครับผม ผมหน่อยตักฟางออกไปครับไม่รู้ว่า เป็นอะไรเป็นไข่อีหยังพี่น้อง มาดูครับผม ว่ามันคือไข่อะไรนะครับ แบบลายเลยครับพี่น้องแบบลายเลยครับ โอ้โหแบบลายเลยครับเนี่ย ปาดถู กบหน่อยก็ จะตามหา เจ้าของไข่กันเด้อพี่น้องเนาะ ไข่นี่เป็นของใครเอ่ยนะครับ เดี๋ยวหาเจ้าของก่อนนะครับ เจ้าของอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับผมนอนที่เขามารับชมในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผม ตอนนี้นะครับกบน้อยก็ อ่ากำลังเอารถไถนะครับเนาะ อ่ามาเมียนมาจัดเก็บ ฟางนะครับผม อ่าเพื่อจะเคลียร์พื้นที่ฟางเก่าออกไปนะครับ เพื่อจะอ่าเอาฟางใหม่เข้ามาครับผมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว อ่าเขาบาเล่เก็บเกี่ยวฟางต่างๆนะครับเนาะ อ่าเพื่อจะเอามาให้งัวกินในปีหน้าในปีถัดไปนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ อ่าโรงเก็บฟางในฟาร์มงัวของผมหน่อยนะครับเนาะ นี่แหละพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นฟางเก่าปีกายครับผม เหลือหลายพี่น้อง ฟางเหลือแบบหลายครับผมเนี่ย เนี่ยติ่มตันเหลือหลายมากๆเลยครับผม ติ่มตันเหมาะสำหรับงัวหน่อยเด้อพี่น้องนี่นะครับ ตอนนี้กบหน่อยก็จะเคลียร์พื้นที่ครับผม อ่านี่คือพื้นที่เก็บฟางนี่นะครับ อ่าก็จะได้ตักออกไปนะครับเนาะ อ่าเคลียร์พื้นที่ให้เป็นแถวให้เป็นระเบียบนะครับ เพื่อจะเอาฟางใหม่เข้ามานะครับเนาะ พอมื้อนี้กบหน่อยก็ได้ไปเคลียร์เฟืองใหม่มา ไปตักกองไว้นะครับเนาะ อ่ามื้ออื่นว่างๆก็จะได้เอาอังกาล่าเอารถไถครับมาตักฟางเข้าไปทยอยมาเก็บไว้นี่ครับผมนี่นะครับ เมื่อกี้นะครับเนาะกบหน่อยก็เอารถไถครับผมอ่าตักฟางออกไปครับผม นี่นะครับเนาะ พื้นที่เด้อพี่น้องนี่นะครับนี่คือโขนฟางแบบใหญ่เลยครับเนี่ย ฟางติมตันเด้อพี่น้องเนี่ย ติมตันนี่ก็คือ คัชชี่คาวบาเล่ ต่างๆล่ะพี่น้องนี่ เฟื่องเรือหลายเนาะปีนี้ เฟื่องเรือหลายนะครับเฟื่องเก่า โอ้โห นะครับ นี่แหละพี่น้องก็เป็นบริเวณ โรงเก็บฟางครับผม นี่นะครับเนาะ อ่าเมื่อกี้นะครับกบน้อยตักฟางออกไปนะครับเดี๋ยวหน่อยพามาดู กบน้อยพอยังบ่หูพี่น้องนะครับมาดูกันเด้อพี่น้องเด้อ พอ นี่โหมาดูพี่น้องมาดูมาดูนะครับ ครับผมเนาะพี่น้องครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับเนี่ย ขาวๆที่หันครับผม ผมหน่อยตักฟางออกไปครับไม่รู้ว่า เป็นอะไรเป็นไข่อย่างพี่น้อง มาดูครับผม ว่ามันคือไข่อะไรนะครับนี่มันคือไข่อะไรนะครับ มาลีอยู่นี่ โอ้โหครับผมนี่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  ไข่อย่างน้อพี่น้องนี่นะครับ ไข่งูว่าไข่อย่างนี่ แบบลายเลยครับพี่น้องแบบลายเลยครับ โอ้โหแบบลายเลยครับเนี่ย ปาดถู กบหน่อยก็ จะตามหา เจ้าของไข่กันเด้อพี่น้องเนาะ ไข่นี่เป็นของใครเอ่ยนะครับ เดี๋ยวหาเจ้าของก่อนนะครับ เจ้าของอยู่ที่ไหน เจ้าของไข่ก็แม่นงัวเด้อพี่น้องเด้อ งัวไข่บ่ได้เด้อไข่นี่ อ้าวเจ้าของไข่ไปที่ไหนเนาะ นี่พี่น้องเนาะ นี่คือเจ้าของไข่นะครับ อ่าก็คือไก่สองตัวนี่พี่น้องนะครับ ไก่สองตัวนี้นะครับอ่า ตั้งแต่พี่พงโลไก่ครับผมเนาะ อ่าตั้งแต่พี่พงโลไก่ตั้งแต่สองสามเดือนที่ผ่านมาครับผม นี่ครับนี่ก็คือฟาร์มไก่พี่พงเด้อนะครับ อยู่ไกลกันนะครับ ตอนโลไก่ตะกี้เนาะ ไก่เป็นหมื่นๆสองหมื่นตัวนะครับ เพิ่นก็ทำการโละทำการขา ยกหมูนะครับ มันมีสองตัว หลุดออกจากคอกสิพงมาได้มันเลยมาอยู่ในกองฟางกบหน่อยครับ กบหน่อยก่อปล่อยให้มันกินมันเล่นมันเคลียร์อยู่นี่ครับ ผมกับบ่หัวไปนอนไสแต่ละมื้อแต่ละคืนก็บ่ได้หัวซาสนใจหยังมันนะครับเนาะ แต่เคยเห็นเป็นไข่อีกที่ครับผม แต่ว่ามื้อนี้มันอ่าผมมาตักฟางออกไปนะครับ มาพอไข่แบบหลายเลยพี่น้องนะครับ เป็นไดแบบนี้นึกว่าบ่ไข่หลาย นี่ละ พอได้กินอยู่เด้เนี่ย มาทานพี่น้องเลย ไปไปดูไข่กันมีจักหน่วยนะครับ มาดูกันครับผมเนาะว่ามีไข่จักหน่วยนะครับเนี่ย มีไข่กี่ลูกนะครับ ไข่โดนแล้วเนี่ยครับ ผมก็ไปเคยเห็นเนาะ เนี่ย สอง สี่ หก แปด แปดแล้วพี่น้อง สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก มีเนื้อแตกด้วย สิบแปด สิบแตก โอ้ย แตกซ้ำ มีทั้งหมด ยี่สิบหน่วยพี่น้องเอ้ยนะครับ แตกกันหน่อยหนึ่ง มีทั้งหมดยี่สิบลูกนะครับ มาฐานนะครับผม นี่แหละพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเอาไปต้มแรงนี่พอดีนะครับ ยี่สิบลูกนะครับ บ่มีหยังพี่น้องเนาะ กบหน่อยก็มาตักฟางออกแล้วก็เคลียร์ฟาง บริเวณที่เก็บฟางครับผมนี่ ก็จะได้เอาฟางใหม่เข้ามาเก็บไว้นะครับ ตักไปตักมาพอไข่บักหลายหน่วยนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับผมนี่นะครับ ได้ไข่ต้มแรงนี่แล้วนะครับ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็มีหยังพี่น้องก็ตามเทียนไปครับผมเนาะก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่เขามารับชมคลิปของกรมการเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผมจึงใดก็ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ นี่พี่น้องครับผม เจอแล้วเจ้าของนะครับมาดีอยู่นี่เองนะครับ นี่ <laughs> เจอแล้ว นี่ละเจ้าของ มาลักไข่ใส่เฟืองไว้นะครับ ไก่กบน้อยเองนะพี่น้อง เลี้ยงไว้สองตัวนะครับเนาะ ออกไปดู